สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยก็มีเมนูมายั่วทุกคนอีกแล้วนะคะ จะสามทุ่มแล้วเนาะ มาทำคลิปวิดีโอหน้าร้านนี่แหละ หน้าร้านรถเช่านะคะ วันนี้ปุ้ยก็จะตำข้าวโพดนะคะ แต่จะทำเป็นสองแบบนะคะ ตำข้าวโพดปลาร้าใส่หมูยอเนาะ แล้วก็ตำไทยข้าวโพดนะคะ ก็จะใส่หมูยอเหมือนกันเนาะ วันนี้ปุ้ยใช้พริกแห้งนะคะ แล้วก็มีกุ้งแห้ง มีมะนาวเนาะ แล้วก็มะเขือเทศลูกเล็กนะคะ อันนี้จะอร่อยกว่าเนาะ แล้วก็มีปูปูดอง แล้วก็เพิ่มสีสันด้วยแครอทนะคะ ถั่วลิสงคั่วเองนะคะ จะได้หอมๆเนาะ เพราะว่าเวลาเราไปซื้อเขาเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาเก็บไว้นานไหม ปุ้ยว่าซื้อทำเองหอมแล้วก็มันอร่อยที่สุดแล้วเนาะ แล้วก็อันนี้หมูยอนะคะ วันนี้จะใช้พริกแห้งเนาะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เป็นคนชอบทำอาหารเนาะ เดี๋ยวถ้าหน้าตาออกมาแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แต่รับรองกินได้ค่ะ อร่อยด้วย ฝากติดตามด้วยนะคะข้าวโพด